สวัสดีครับ อยู่กับผมนะครับบาสธนกฤตนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้นะครับจะมาสอนวิธีการเล่นสูตรบาคาร่านะครับในโทรศัพท์เครื่องเดียวนะครับ ระบบ Android นะครับ เครื่องนี้เป็น Oppo นะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับต้องมี Google นะครับ เราจะเล่นใน Google ทั้งสองเลยนะครับ และทั้งสูตรแล้วก็เกมนะครับอ่ะเดี๋ยวเราเข้าไปที่ Google ก่อนเลยนะครับ Google นะครับต้องมี Google นะครับอ่า search หานะครับ เว็บสูตรนะครับจะอยู่ใน Google นะครับ เว็บนี้จะเป็นเว็บไซต์นะ เป็นเว็บไซต์เว็บสูตรนะครับอยู่ใน Google นะกด search หาได้เลยครับ ดับเบิลยู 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 ดอท จีเนียสบาร์ ดอท คอม นะครับ เป็นเว็บสูตรของผมเองนะครับนะ กดเข้าไปเลยนะครับนะหน้าสูตรก็จะเป็นประมาณนี้นะครับนะ ก็จะมีให้ใส่รหัสแล้วก็ password นะครับสองอย่าง ข้างบนก็เป็น user นะครับอ่ะแล้วก็จะมีรหัส สี่ ตัวให้ยืนยันนะครับ ตรงนี้นี่ก็ใส่ตามด้านข้างเลขที่ขึ้นมานะครับนะอันนี้เป็นรหัสด้านบนนะครับ แล้วก็มีเลข สี่ ตัวข้างล่างเนี่ยอันนี้ก็ยืนยันใส่ตามเลขด้านข้างเลยนะครับ ยืนยันเพื่อให้เขารู้ว่าเราไม่ใช่บอทนะครับอ่าใส่ไปเลยครับหก แปด ห้า หกนะครับ ใส่ตามนั้นเลยครับอ่าและกดยืนยันนะครับอ่าล็อกอินสำเร็จแล้วก็เลือกสูตรนะครับ สูตรตัวนี้นะครับเป็นสูตรเซ็กซี่บาคาร่านะครับนะเนี่ยหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเซ็กซี่บาคาร่านะครับ สูตรเซ็กซี่บาคาร่าอ่ะเดี๋ยวเราแยกไปอีกจอหนึ่งครับ กดบวกด้านบนนะครับ แล้วก็เพิ่มอีกจอหนึ่งแล้วก็เข้าเว็บเว็บเล่นของเราไปนะอ่าเข้าเว็บเล่นมีรหัสก็เข้ามาเลยนะครับ กดเข้าไปที่คาสิโนครับ และก็เริ่มเกมได้เลยนะครับ ถ้าเราโยกเงินเข้าไปแล้วนะครับ ก็เริ่มเกมเข้าไปเลย อ่า นี่ นี่ครับ เข้าเกมมาแล้วครับ อ่า เดี๋ยวเราสลับจอไปที่สูตร เดี๋ยวเราหาห้องสูตรก่อน อ่ะ ไปที่ห้อง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ Table สอง นะครับ เห็นไหมครับ สูตรจะมีการบอกอัตราชนะ มีการบอกการเปิดไพ่ อ่ะ เดี๋ยวเรากลับไปที่เกม อ่ะ ไปที่ห้อง Table สอง ครับ ตามที่สูตรบอกครับ สูตรบอกน้ำเงินนะครับ อ่ะ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง อ่ะ รอมันโหลดก่อน โอเค กด cross อ่ะ มาครับ เข้า Table สอง ไปครับ ยังไม่ใช่ กดผิด นี่ครับ Table สอง มา ดูครับ เมื่อกี้สูตรบอกน้ำเงินนะครับ เปิดไพ่มาครับ ฟลุป โดนมาเท่าไหร่ ห้าแต้มกับสามแต้มครับ อ่า เรียบร้อยครับ น้ำเงินแตกนะครับ ออกน้ำเงินนะครับ อ่า ตามที่สูตรบอกเมื่อกี้นะครับ ห้อง Table สอง นะครับ อ่า เดี๋ยวสอนวิธีกลับสลับไปดูสูตร มันทำสองจอไม่ได้แล้วนะครับ โทรศัพท์ใครทำสองหน้าจอได้ก็ถือว่าเล่นได้นะ แต่อันนี้มัน สองจอไม่ได้ไม่ได้ละ สองจอไม่ได้ละต้องสลับเอาอ่ะเนี่ยสลับมาดูหน้าสูตรเหมือนเดิมอ่าสูตรบอกไปแดงต่อนะง่ายๆนะครับเล่นแบบสลับจอนะครับสลับไปสลับมาดูสูตรว่ามันสูตรมันบอกอะไร นะครับสูตรมันบอกเราก็แทงตามที่สูตรบอกนะครับเห็นไหม มีอัตราชนะบอกหมดเลยแล้วเราก็กลับไปหน้าเกมบาคาร่าแล้วก็แทงตามที่สูตรบอก นี่นะง่ายๆเข้าห้องไปแล้วก็แทงตามที่สูตรบอกแค่นั้นครับลงเงิน โอเคเนาะวิธีการเล่นสูตรนะครับ